สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน Welcome to D D Channel ผักบุ้งออกหลายฝนตกกระหน่ำผักบุ้งออกหลายหลายมื้อนี้สิพามาเก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่งสวนข่อยมีผักบุ้งหลายเด้ผักบุ้งนาพร้อมผักบุ้งสีม่วงๆสิพามาเก็บผักบุ้งไปกัน เบิ่งพู้นน่ะ มันยืดออกฟ้าวเก็บตัดนี่แห้งคักนี่เสียดายเขาสิมาตัดทิ้งก่อนได้ละสองยอดยอดที่สามพู้นน่ะมันขึ้นน่ะ ขึ้นหลายหลายเก็บกินบ่ทันแล้วพู้นน่ะพี่น้องมันไหลขึ้นอืมเนี่ยขี้เหงื่อมาแต่ทางใดบุเขาเผา เขาเผาป่าสิสร้างอั่นโรงบาลป๊าดสามยอดนี่พี่น้องนี่ตัดเอาเออตัดออกกันใส่หม้องใดอีกนี่สิบ่ตัดอืมโอ้ยอันนี้มันยอดน้อยๆอยู่เห็นบ่ตัดนี่เออเพี้ยตรงนี้ก็มีอีกผู้น่างามคักยอดเนี่ยแฮ่งตัดแฮ่งสิแตกนี่เบิ่งสะออนคักเพี้ยอันนี้ดงเก่ามันเทื่อแรกเอามาปลูกไว้อันนี้ดงแรกเริ่มเลยนี่แม่พันธุ์มันเอามาโยนลงนี่ล่ะหญ้าหลายคักเก็บโอ้พู้นน่ะพู้นน่ะอยากกินกับตำบักหุ่งอันนี้สิตำบักหุ่งสู่กินโอ้พู้นน่ะยืดออกคักได้น้ำถูกฝนเด้อืมน่ะสะออนคักพี่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านมันลามขึ้นตัดมันลามไปไกลโพดมันลามออกเบิ่งอันใบชะพลูผักอีเลิศมันลามออกมาแล้วพี่น้องได้น้ำฝนตกนี่ หลาย เหี้ยมันเจิดออกมาข้างนอกฟ้าวตัดออก เห็นปะ หลายคัก กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เบิ่งหอมลาบข่อยก็เกิดว่าซั่น พู้นน่ะอันนี้เลยออกนานมากเพียเห็นบ่เพียออกนานมากหลายคัก เพียอีก แล้วมีแต่หยอดมานี่แตกเต็มอยู่ ได้แล้วพุ่นน่ะได้กำบักไง ผักบุ้งกำบักไงเห็นบ่ ไปเฮาไปตำบักหุ่งกินกัน มาเฮามาตำบักหุ่งกินกัน พริกจ้า กระเทียมจ้า ตำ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  แป้งนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลจ้า กะปิยั่วๆจ้า แล้วก็ตำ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  เก็บบักทั่วไปใส่ตำบักหุ่งลืมว่าเจ้าของมีบักทั่ว นี่จ้าบักทั่ว เก็บอยู่สวนเลยจ้า นี่ได้แล้ว ได้บักทั่วแล้วขึ้นไปตำบักหุ่งไหม บักทั่วจ้า ที่เล่นไปเก็บเอาวังนึงนี่แหละ บอกแล้วว่าสวนนี้มีครบเกือบทุกอย่าง แล้วก็ตำ ตำเพราะมันแหลก บักเขือ บักเล่น แล้วก็ยอก บักฮุ่งสับเรียบร้อยแล้ว ก็ยอก บักนาว แดกบ้านได้มีสปอนเซอร์ปลาแดกเด้อผู้ใดอยากเข้าก็เข้าได้เด้ออีกเจ้าหนึ่งใส่ผสมกัน ยั่ว มาซิมเบิง น้ำตาลเติมหน่อยนึง น้ำปลา พอนัว จั่วอีกรอบ ซีมอีก เลิศ ตักใส่จาน เบิ่งดูล่ะคุณน่ะ เป็นตาแซ่บคัก มาพร้อมแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักบุ้งเพียยอดอวดสวด แล้วก็แคบหมู อันมื้อนี้ขออนุญาตใส่มือได้จ้ะเพื่ออรรถรส นี่ จังสี่ จังสี่เลยจ้าแล้วก็ม้วน ม้วนแล้วก็เอามือตุ้ยเลยจ้ะ อืม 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 ผักกระถินพี่น้อง มือต่อยเลย ขออนุญาตบ่ใส่หยังมาเนี่ย อืม แซ่บ อืม แซ่บด้วยเลย ขออนุญาตไปกินนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ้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 งเด้อบัดเทื่อมีคลิปต่อไปสิบ่ได้พลาดมื้อนี้ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย